สวัสดีครับ วันนี้ผมกำลังอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Animal battle หรือว่าเป็นการต่อสู้กันระหว่างสัตว์นั่นเองนะฮะ เริ่มต้นมาเนี่ยตัวเราก็จะเกิดเป็นหมูนะ หมูหมูโซโล หมูตัวเป็นหมูแต่หัวเป็นโซโลนะครับ เออมันน่ารักดีเนาะ เริ่มดูซะหน่อยฮะ ตอนนี้ผมจะเป็นหมูนะ จะมี Max Speed ที่ สี่สิบแปด Power หนึ่งร้อยสี่สิบ เอช พี หนึ่งร้อย นะ แต่ละตัวก็ status ต่างกันไปนะ มังกรนะ นี่น่าจะเป็นระดับเออสูงสุดแล้วมั้ง เอาระดับต่ำสุดกันนะ อันนี้น่าจะเป็น common เนาะ จะเป็นน้องวัวนะ น้องวัว damage ก็ได้อยู่นะ อันนี้เสือมั้ง เสือ โอ้อะไรเนี่ย เออไดโนเสาร์แล้ว อันนี้เม่นเนาะ เอ้ย น่ารักอ่ะ เออเพนกวินนะครับ ปลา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 โลมาเอ้ยไม่ใช่ ปลาวาฬปลาวาฬปลาวาฬ เออ มีแพนด้า อันนี้เป็นตัวอะไร ปลานกยุง นกยุง เดอไดโนเสาร์ อันนี้น่าจะเป็นกิฟฟอนนะ โอ้อันนี้ผมไม่แน่ใจอ๋อจิ้งจอกเก้าหาง แล้วก็นี่เป็นมังกรนะเอออย่างเท่เลยแต่ละตัวนะ แต่ว่าเริ่มต้นมาเราจะได้เป็นหมูนะ หมูก็โอเค โอเค เรามาเริ่มเล่นเกมกันสักหน่อยนะ Let's go ครับ วิธีเล่นเกมก็ง่ายมากเลยนะ เดินไปได้แล้ว ตรงนี้มันเพนะ ชึบ อุ้ยอุ้ย อ๋อ โอเค ถ้าเรากดตัว Q นี่จะ speed boost นะ รู้สึกว่าการโจมตีธรรมดาจะเป็นการคลิกนะครับ เก็บพร้อมอะ น้องหมูมาแล้ว โอ้ย ชนปิ้งไม่โดนนะ สนุกสนุกสนุก หาเหยื่อกันนะ ที่มาแล้ว จุ๊บไม่โดน โอ้ยคิวยากเหมือนกันนะ โดนไปดี double kill ฮะโอ้ยสะใจ สนุกสนุก วิ่งมันวิ่งน่ารักมากเลยอะโดนอุ้ยไม่โดนได้ไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอขอวิ่งหนึ่งขอวิ่งหนึ่งกูดาวแล้วกูดาวแล้วชนปุ๊บ เรียบร้อย หมูโซโลเก็บเรื่อยๆฮะ คนนี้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  เอาคนไหนดิ ชึบ เราต้องคอยหลบคู่ต่อสู้ด้วยนะ นี่โดนไปดิจ้าโดนไปสิ อุ้ยโดน <laughs> โอ้ย โดนน้องเขาชนคืนนะเกิดไปก็อืมโดน มาสิน้องมาสิน้อง พี่ขอพี่ขอวิเดียว อุ้ยตาย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยสนุกอ่ะสนุกเกมมันไม่ต้องคิดเยอะเลยนะอุ้ยโอ้ย น้องหนึ่งสองสามนี่คิวพี่รัวๆเลย ไหนวะคนไหนคนไหน ชึบ มามามาชึบ double kill อ้าวพี่โดนละ เกิดแล้วเกิดแล้ว คนนี้ชึบ map booster โดน สนุกครับสนุก มาดิน้อง ตกปุ๊บ มีใยแมงมุมด้วย จุ๊บจุ๊บจุ๊บเสียงวิ่งมันน่ารักมากเลยอะ จุ๊บ อุ้ยโดน <laughs> โอ้ยเจอซิกมาโบนะ ซิกมาโบโล ซิกโอมามามาคนไหนคนไหนคนไหน คนนี้คนนี้ จุ๊บไม่โดน ไม่โดนได้ไงเนี่ย จุ๊บ จุ๊บ เป็นไงสนุกสนุก อุ้ยโอ้โห เฮ้ยเขาคิวได้ไงว่าสามสิบตัวเลยวะเนี่ยเก่งนะเนี่ย เออพี่เพิ่งเข้ามาเล่นพี่ได้ที่ที่สามอ่ะเอาเรื่องอยู่นะ โอเคครับตอนนี้พี่ก็ได้กระทิงมาแล้วนะนี่บูนะฮะบูบู max speed สี่สิบแปด power หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ เอช พี หนึ่งร้อยนะกระทิงซะหน่อยอะกระทิงดุ นี่กระทิงโซโลนะ ชุบ ได้แล้วหนึ่งตัว กระทิงเล่นยากอยู่นะ ผมข้ามมาเดือดมากเลยอะแต่ป๊อปชุบ เราต้องล่อไว้ล่อไว้ กระทิงดุชุบอุ้ยระวังโดนระวังโดน น้องจะเล่นพี่เหรอ พี่มาแล้วพี่มาแล้วน้อง จุ๊บโดนเจอขวิดไปเลยสามคนแล้วฮะ จุ๊บสี่คน อุ้ยสนุกเว้ย มาพระโชด พระโชเรียบร้อย <laughs> คนนี้คนนี้คนนี้ ยืนนิ่งละน้อง ยืนนิ่งละน้องยืนนิ่งก็โดนสิ มาเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม โอ้ วัโชโดน <laughs> โอ้ยสนุก โดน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 คนนี้คนนี้น้องหมู ขวิดมันมากเลยอะ กระทิงดูกระทิงดู เดี๋ยวพร้อม วัชโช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 ไม่โดนเว้ย เฮ้ยกระทิงมันสนุกกันเนี่ย เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวพร้อม กระทิงดูวัชโช โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน โดนคืนบ้างแล้ว จึ๊บ เฮ้ยอย่าหนีดิอย่าหนีอย่าหนีนะ อย่าหนีอย่าหนี <laughs> เจอกระทิงขวิดซะหน่อยอะอุ้ย ของคาวายโดนโดนน้องเขาคิวอะ กระทิงดุพี่มาแล้ว น้องหมูไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวพร้อมอะ เตรียมตัวหาเป้าหมาย วิชุบโดน อ่าคนนี้คนนี้คนนี้ skill หมดแล้วน้อง อุ้ยหมูอุ้ยอุ้ยคือหมูมันวิ่งเร็วมากเลยอะตามไม่ทันนะ กระทิงมีข้อดีอะไรตอนนี้พี่ยังไม่รู้เลยนะ ชุบ วัชเชอ โอ้ย จะเล่นพี่เหรอน้อง จะเล่นพี่เหรอโดนคืนเลย เดี๋ยวป๊อปชุบ อุ้ยมันเว้ย กระทิงกระทิงอะ อย่างนี้ต้องเพลงดาบกระทิงคลั่งเพลงดาบกระทิงคลั่ง เจอเหยื่อโดน คนนี้คนนี้เอ้ย พี่คิดไม่ทันว่ะนี่เพลงดาบกระทิงคลั่ง กระทิงมันดุนะ ชึบโดน มามามาเริ่มเริ่มเข้ามือแล้วเริ่มเข้ามือแล้ว คนนี้โอ้ <laughs> ยมันมันมัน มันมากเลยอะ จะเล่นพี่เหรอน้องจะเล่นพี่เหรอ โอ้ย มัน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  กระทิงดุ กระทิงข้างปุ๊บ ไม่โดนไม่โดนนะ เหลือเวลาอีกห้าสิบวินะ เราต้องรีบทำสกอร์คนนี้ปุ๊บ ระวังโดนนะน้องเราอุ้ยโอ้ยเจอน้องชุ่มนะฮะ ใครที่หนึ่งใครที่หนึ่งตอนนี้ อุ้ยโอ้ยโดนโดนโดน สามสิบวิสามสิบวิสามสิบวิ รีบคิวรีบคิวรีบคิว มาพี่มีเกาะแล้วเดี๋ยวเปิดเกาะนะ ปุ๊บไม่โดน โอ้ยโอ้โห เจอน้องมังกี้ตบอะเฮ้ยอืมพี่ตายรัวๆเลยเว้ย เฮ้ยชุบชุบมาสิ มาสิน้องหมูน้องหมู น้องหมูมันไม่โดนได้ไงวะ พี่มาแล้วพี่มาแล้วน้องเอาเอาคนไหนเอาคนไหนเอาโอ้ย โอ้ย เยอะ โอ้ยโดนสตันโดนสตัน ชึบโดนอืมไม่โดน อ้าวพี่ได้ที่สามเลยฮะ รอบโอ้ยโอ้โหตัวเดียว คนนี้ได้ที่หนึ่งที่หนึ่งร่วมนะ ตัวเดียวตัวเดียวถ้าเมื่อกี้พี่ชนได้นะคือที่หนึ่งสามคนเลยอะ มาตอนนี้พี่ก็เก็บเงินแล้วก็มีเสือแล้วนะ เสือรู้สึกว่าจะเป็นระดับแรนะฮะ max speed ห้าสิบแล้ว power ร้อยเจ็ดสิบแล้วก็ เอช พี หนึ่งร้อยนะนี่น้องเสืออ้วนนะฮะใส่เลยดูสักหน่อยฮะ เนี่ยเสือสโล น่ารักไปไหนฮะโอ้ยโดดเหลือเกินนะไปเข้าไปในเกมกันนะหน่อย เข้ามาในเกมกันสักหน่อยนะ skill ทำอะไรได้ฮะ Q โอ้คำราม เฮ้ย skill มันดีอะ เสือที่มันน่าเล่นนะชึบ เดี๋ยวชุบ โดน โดนชึบ เฮ้ยคำรามมัน คำรามมันน่าเล่นมากเลยอะ โอ้เสือมันเสือมันเสือมันนะ ชึบ skill cooldown เร็วมากเลยอะ ชึบ โดนไหม ไม่โดนเหรอชึบ ชึบ ไม่รู้ว่าถ้า โดนคำรามแล้วมันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะอุ้ยโดน <laughs> โอ้ย มัวจะเล่นคำรามมากไปหน่อยฮะ ชึบ พี่อยากจะรู้ว่าคำรามมัน damage แรงหรือเปล่านะ หรือว่ามันเอาไว้ stun อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ชึบชึบชึบ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะตอนนี้เรามาตะครุบเหยื่อกันดีกว่านะ ใครจะเป็นเหยื่อให้พี่ตะครุบชึบ มาดีน้องมาดีน้อง ใครใครใครห้าวใครห้าว ใครห้าวเจอได้ ชึบ โอ้ยโดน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  ชึบ มีใครตามหลังหรือเปล่า หมู น้องหมูต้องเป็นเหยื่อของผู้ล่าอยู่แล้ว ชึบนี่เอ้าโดนแข็งโดนแข็ง อ๋อคำรามมันมี damage นะผมเห็นละ ชึบชึบ นี่ไงคำรามมี damage นะ โดนไปทีหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ อย่างนี้นี่เองอะ แต่ว่ามันก็โดนยากอยู่นะชึบ คำรามคำรามคำรามสิคำรามสิ เจอเสือคำรามทีโฮกปิ๊บแล้ว คำรามโฮ ชนไปดี อุ้ยเสือมันเล่นมันมากเลยอะคำราม เดี๋ยวพร้อมชนไปดี ใครใคร คำราม คำรามแล้วก็ชนอ้าว เจอน้องปุกกี้ชนก่อนนะฮะ น้องปุกกี้พี่ขอแก้แค้นมาเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้น้องปุกกี้ชนพี่นะ อ้าวเอออย่ามาคำรามข้างหลังพี่สิ ชึบ อุ้ยโดนนะ ชึบชึบ คำรามคำรามสิสิงโต จงคำราม ชึบ ชึบ โดนไปดี วี ไอ พี อะ ชึบชึบ โอ้ยโดนโดนระวังระวังระวัง ชึบ โดนโอ้ยตรงนี้มันตึงมากเลยอะไม่รู้กี่คนชึบ ระวังระวังโอ้โหโดน เฮ้ยตรงนี้นัวมากเลยอะ ไม่รู้กี่คนอะชึบ เฮ้ยชึบเอ้ยโดนไปดี ระวังโอ้ยโอ้ย พี่ชนไม่ทันนะเมื่อกี้เนี้ย skill มัน cooldown พอดีเลย ชึบ ชึบกระทิงเหรอน้องเฮ้ยระวังระวัง พี่เป็นเสือนะ พี่เป็นเสือ พี่เป็นเสือไม่ยอมให้ถูกหมูล่าหรอกนะ อุ้ยโอ้โหโดนน้อง วี ไอ พี ตบอะ พี่เป็นเสือนะน้อง พี่คือผู้ที่แข็งแกร่ง กดโล่อะกดโล่เดี๋ยวพร้อม จนไปดี คำรามต่อปุ้ม เดี๋ยวพร้อมชนนะเดี๋ยวพร้อมชนน้องหมูน้องหมู โอ้โหเรียบร้อยฮะเสือนี่มันมันมากเลยนะคิวไปยี่สิบห้าเลยครับ skill เสือสนุกอะเล่นมันมากเลยฮะพี่ชอบเสือนะตอนนี้ ตอนนี้เสือกับกระทิงนี่โหดมากเลยนะ ถ้าเรื่องความเร็วนี่พี่ให้หมูนะหมูนี่วิ่งเร็วสุดเลย